ขอเรียนเชิญดรมนศินีอัฐวานิชจากสถาบันเทคโนโลยีนะคะพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังขึ้นสู่ด้านบนเวทีค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับหัวข้อการทำเกษตรในพื้นที่เมืองนั่นเองค่ะ สวัสดีทางท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีด้วยค่ะ แอบเห็นหน้านี้แล้วสนใจนะคะว่าในรูปแบบการปลูกต่างๆ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนี่ยอยากให้ทางท่านอาจารย์นะคะได้มีการแนะนำในเรื่องของผลงานการวิจัยหรือว่าที่มาที่ไปทำไมถึงมีการทำวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของการปลูกพืชต่างๆ เกิดขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะจริงๆประเด็นปัญหาที่เราสนใจนะคะเป็นเรื่องของเอ่อการสร้างอาหารในเมืองค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือถ้าเราเอ่อได้ข่าวต่างๆนะคะเรื่องสถานการณ์เรื่องเอ่อสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าโลกร้อนเนี่ยมันเลยทำให้เรามีคำถามกับเรื่องของการทำการสร้างอาหารนะคะในปัจจุบันก็คือการทำเกษตรเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ราบเยอะนะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่เอ่อ ใช้พื้นที่ราบนะคะแล้วก็เราก็พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ที่จะทำเนี่ยค่ะเราสนใจในพื้นที่เมืองนะคะเนื่องจากพื้นที่เมืองเนี่ยจะมีข้อจำกัดเยอะการทำเกษตรในอนาคตเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่สามารถคาดการณ์เรื่องของอาหารหรือว่าผลผลิตที่ได้เต็มที่นะคะเนื่องจากสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิม เราก็เรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับ
ค่ะ
โควิดนะคะหรืออย่างโรคระบาดเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่า ในเรื่องของอาหารต่างๆที่เราได้มาเนี่ยค่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพื้นที่รอบๆของเมืองนะคะอย่างกรุงเทพมันเลยทำให้ในช่วงที่เราต้องการอาหารเนี่ยค่ะเวลาเราไปซูเปอร์เนาะในช่วงนั้นน่ะเราก็อาหารมันจะค่อนข้างหายากซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะถ้าเราสามารถจะผลิตอาหารด้วยตัวเองได้นะคะก็จะเป็นโอกาสที่ดีในเราในการที่เราจะผ่านในช่วงเวลานั้นนะคะในอีกส่วนหนึ่งนะคะเราก็มองว่าถ้าในชีวิตปัจจุบันนะคะเราสามารถจะผลิตอาหารทานเองได้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเรื่องเราเราไม่รู้ว่าแหล่งของอาหารเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ
ถ้าเราสามารถจะผลิตเองได้หรือเราได้ผลิตอาหารที่เราชอบผักที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนนะคะแล้วก็ในสภาพวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่เราจะต้องแบบซื้ออาหารส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่เราจะได้ดูแลตัวเองได้ด้วย
จริงๆเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์สุขภาพณปัจจุบันด้วยไหมคะที่ต้องบอกว่าจริงๆเราก็แอบเห็นว่ามีในเรื่องของทางยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าหลายๆท่านนะคะที่ก็หันมาในเรื่องของนิยมการปลูกพืชปลูกผักทานเองด้วยอะไรด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ก็จะเป็นในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ว่าของที่มาหาเราเนี่ยมาจากที่ไหนได้บ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางอย่างยาฆ่าแมลงหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สารยาฆ่าศัตรูพืชต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีความอันตรายที่ถ้าเราสามารถจะดูแลตัวเองได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
หรือว่าบางทีเวลาเราไปตลาดถูกไหมคะเวลาไปซื้อผักแบบนี้ไปซูเปอร์แบบนี้เวลาไปซื้อผักอะไม่มีขายแยกห้าบาทนะคะมีไหมคะห้าบาทไม่มีเนาะบางทีเนี่ยเราอยากได้เหมือนผักชีมาโรยหน้านิดนึง ก็ไม่มีนะคะห้าบาทไม่มีขายนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องซื้อเป็นกำส่วนใหญ่เวลาซื้อเป็นกำซื้อเป็นแพ็คเนี่ยทานไม่ค่อยหมดค่ะแล้วก็เกิดการเน่าเน่าแล้วก็เกิดทิ้งแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราซื้อมาแพงนะหรือบางทีเนี่ยคือเหมือนซื้อมาร้อยหนึ่งทานได้สิบบาท ก็ต้องทิ้งอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบันที่แบบเหมือนเราไม่ต้องการทานเยอะแบบเอาบางทีอาจจะแบบประดับนิดนึงใส่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือปลูกผักทานเองก็น่าจะตอบโจทย์แต่ทีนี้พูดถึงในเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชต่างๆในพื้นที่เมืองเนี่ยน่าจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะคะอุปสรรคถูกต้องไหมคะว่าการปลูกเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายบ้านก็อาจจะอยู่เป็นคอนโดบางท่านอาจจะอยู่เป็นคอนโดหรือว่าพื้นที่การปลูกที่ค่อนข้างมีจำกัดแบบนี้เรามีวิธีการแก้ไขหรือว่าแก้ปัญหายังไงได้บ้างไหมคะ
จริงๆอันนี้เป็นที่มาอีกอันนึงของงานวิจัยเรานะคะเป็นงานที่สำคัญเลยก็คือเรามองว่าในเมืองเนี่ยเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกพืชเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นอาคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นดาดแข็งเป็นปูนไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูว่าถ้าเราจะปลูกพืชในเมืองหรือเอาอาคารเก่าๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้เพื่อจะทำให้เกิดพื้นที่ในการสร้างอาหารเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้แบบไหนบ้างค่ะก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากทางวชนะคะก็ทางวชก็ให้การสนับสนุนในการที่เรานำอาคารเก่าของวชเนี่ยค่ะนำมาปรับปรุงเพื่อจะทำเป็นพื้นที่ทดลองในการปลูกพืชนะคะแล้วก็ ปัญหาต่างๆที่ที่เกริ่นไปข้างต้นนะคะก็คือในเรื่องของสถานการณ์ที่เป็นพื้นที่ดาดแข็งนะคะแล้วก็เมืองนะคะมีอาคารสูงเยอะมันจะมีเงื่อนไขเรื่องพื้นที่กับร่มเงาเนี่ยค่ะที่เราจะต้องควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดของเราก็คือการเอาเทคโนโลยีนะคะหรือว่านวัตกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาหรือปรับใช้ซึ่งก็จะตรงกับโจทย์ของวชที่มีความรู้หรืองานวิจัยต่างๆอยู่มากมายเนี่ยค่ะเราก็เอามานำเสนอในโครงการนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นไปได้ที่หลากหลายในการที่ ถ้าคนที่เข้ามาชมเนี่ยก็จะเกิดโอกาสในการเอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้ค่ะ
ค่ะเห็นบอกจริงๆเนี่ยของทางวชเราเนี่ยผลงานการวิจัยเราก็มีการใช้พื้นที่เก่าอันนี้มีมีภาพมาให้ดูด้วยเนี่ยค่ะ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะเปิด
ได้ค่ะอ๋อมีภาพด้านข้างอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นอาคารเก่าที่เรานำมา
ใช่
บูรณาการหรือว่านำมาใช้งานด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
อ๋อเปิดตรงนี้ โอเคอันนี้คือคือเป็นตัวตัวรูปแบบที่เราปลูกนะคะเราก็จะมีทั้งสวนครัวแล้วก็การปลูกพืชแนวตั้งอย่างที่บอกว่าพอในพื้นที่ที่มันจำกัดเนี่ยค่ะเราก็ต้องพัฒนาแนวคิดของการปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตในพื้นที่ที่น้อยเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
นำเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างเช่นแสงประดิษฐ์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของแสงหรือเงาต่างๆที่มันเข้ามาพาดในตัวของการปลูกพืชนะคะแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ที่เอาแนวตั้งเข้ามาใช้เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งการใช้ดินใช้การปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกก็คือมีวิธีการที่หลากหลาย มีการเพาะเห็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางที่วชเนี่ยก็จะมีพื้นที่ข้างในอยู่นะคะ เราก็มีการทำการทดลองนะคะ เพื่อจะหาแนวทางในการปลูก แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบของการออกแบบ ก็ต้องบอกว่าเรามาจากทางคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบนะคะทำให้เราสนใจว่าถ้าจะเอาอาคารเก่ามาปรับใช้เนี่ยจะต้องทำยังไง ก็เลยทำให้เกิดแนวทางการออกแบบตัวของอาคารตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
เรื่องของการรับแสงด้วยอะไรด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพืชบางประเภทเนี่ยเขาก็ต้องการแสงต้องการน้ำที่ในปริมาณที่มันค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะคะ
ซึ่งแสงเป็นปัจจัยที่สำคัญมากค่ะทำให้อาคารเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวหลังคาหรือว่าผนังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้แสงเข้าถึงอาคารได้ง่ายค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ทางโครงการก็มีการออกแบบรูปแบบต่างๆอย่างที่เราบอกไปนะคะ มีรูปแบบที่หลากหลาย มีการเพาะเห็ดนะคะ มีแนวคิด บี ซี จี ที่เราจะเลี้ยงเกี่ยวกับไส้เดือนหรือว่าหมุนเวียนทรัพยากรมาใช้ในโครงการด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพของโครงการหลังจากที่เราทำการปรับปรุงแล้วนะคะ
โอ้ พื้นที่นี่ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยใช่ไหม
ค่อนข้างกว้างค่ะ ก็จะมีรูปแบบของการนำเสนอที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เราคิดถึงในเรื่องของการพูดถึงในเรื่องของทรัพยากรที่สูญเสียนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการเอาทรัพยากรพวกเถ้าหรือว่าเศษที่เป็นขี้เถ้าในโรงไฟฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการเอามาปรับใช้ในโครงการด้วยค่ะ เป็นแนวคิดของ บี ซี จี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผังนะคะที่นำเสนอนวัตกรรมต่างๆที่วชเนี่ยได้ทำการค้นคว้าแล้วก็วิจัยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนักวิจัยหลายๆท่านนะคะ เราก็ดึงเอาแนวคิดตัวนี้เข้ามาใช้เพื่อนำเสนองานต่างๆเหล่านี้ด้วยในโครงการค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายนวัตกรรม ซึ่งก็มากกว่า สามสิบ นวัตกรรมนะคะ ซึ่งตอนนี้มากกว่าตอนตอนนั้นแล้วนะคะ ตอนนั้นเป็นเฟสแรกที่เราทำกับทางวชค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเหมือนเป็นการโคร่วมกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องใช้ความรู้ของของทางเกษตรด้วยนะคะ ทางนวัตกรนะคะ แล้วก็ทางสถาปัตย์เนี่ย คือเราจะต้องคุยกันตลอดเพื่อที่จะพัฒนาการปลูกพืชให้ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
ค่ะก็อย่างที่อยู่ด้านข้างเราตรงนี้คือคืออะไรนะคะเป็นพืชที่เราปลูกด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จากจากโครงการเนี่ยค่ะ เราก็พัฒนาแนวคิดแล้วก็มีการอบรมนะคะ ให้กับผู้เข้าชมหลากหลาย แล้วก็เราก็มีการทดสอบทดลองนะคะกับการทดทดสอบของเราเนี่ยว่าจะมีการปลูกพืชแล้วเป็นยังไงนะคะ พื้นที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ผลสรุปออกมากับการปลูกพืชนะคะ แล้วก็ในโครงการตอนนี้ค่ะ เราก็มีเรื่องของ บี ซี จี ที่เราเอาเข้ามาพัฒนานะคะนำไปสู่แนวคิดของการที่เรานำมาสู่ตัวนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วหลังจากที่เราทำการศึกษา การทดลองต่างๆของเราเนี่ยมันเริ่มทำให้เรามีฐานความรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็เราก็เริ่มคิดว่าเอ้ยบางจุดเนี่ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างที่เราบอกว่าเราสนใจในเรื่องของสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนหรือว่าภัยพิบัตินะคะเราก็เลยมีการคิดค้นนะคะตัวแรกที่เราไปนำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องของชุดปลูกพืชต้นอ่อนนะคะในช่วงภัยพิบัติซึ่งก็ได้รับรางวัลมานะคะเพราะว่าตัวนั้นน่ะก็จะมองว่าเป็นการสร้างอาหารในพื้นที่จำกัดแล้วก็ในเรื่องของภัยพิบัติที่เราไม่สามารถจะออกไปข้างนอกได้นะคะในต่างประเทศหลายๆประเทศอย่างตอนนั้นยูเครนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นกรรมการหรือว่าหลายๆท่านที่พูดถึงเรื่องของอาหารที่หายากเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะเราก็ได้ตัวนั้นมาแล้วก็ตัวที่เราเพิ่งได้มาล่าสุดซึ่งกลับมาจากไต้หวันเมื่อวันเสาร์นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เราก็พัฒนาจากการปลูกพืชซึ่งเราให้ความสำคัญกับในเรื่องของการปลูกพืชด้วยดินนะคะเพราะว่าดินเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เราสามารถจะหมุนเวียนมาใช้ได้อีกนะคะในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยการปลูกพืชไฮโดรโปนิกเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็ในเรื่องของความรู้ที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของการนำไปใช้เนี่ยก็จะซับซ้อนมากขึ้นแนวทางของการปลูกอันนี้ค่ะเราก็เลยจะเป็นการปลูกด้วยดินนะคะแต่ว่าการปลูกด้วยดินนี้เราอาจจะเสริมด้วยอาหารพืชต่างๆได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการนำเข้าปุ๋ยในต่างประเทศต่างประเทศเนี่ยอย่างอย่างช่วงก่อนหน้านี้วิกฤตอย่างที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยค่ะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการนำเข้าปุ๋ยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจะใช้ดินนะคะหรือว่าการปรุงดินที่เรามีความรู้อยู่แล้วค่ะเป็นความรู้ดั้งเดิมที่เรามีมา
ค่ะ
adapt ใช้นะคะแล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปในการแก้ปัญหาอย่างตัวนี้ค่ะเราก็จะเป็นการการปลูกพืชแนวตั้งเนาะแล้วก็ใช้ในเรื่องของการจัดวางของอาคารเนี่ยให้ได้รับแสงเต็มที่นะคะแล้วก็ในส่วนของการออกแบบเนี่ยค่ะก็จะเป็นโมดูลซึ่งเราสามารถจะต่อขึ้นไปได้สูงถึงถึงสิบชั้นนะคะก็ทำให้เราได้ปริมาณอาหารถ้าสมมุติเราอยากปลูกในคอนโดหรืออยากปลูกในพื้นที่ที่มีจำกัดในอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเป็นระบบที่เข้าใจได้ง่ายอีกอันหนึ่งที่เราเติมเข้ามาสองอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปั๊มหรือการให้น้ำนะคะที่เราจะมีการตั้ง
ค่ะ ค่ะ
timer ได้ว่าเราจะให้น้ำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งระบบเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่มีชีวิตหรือใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วก็ไม่มีเวลานะคะอันนี้ก็จะตั้งเวลาอัตโนมัติแล้วเราก็สามารถจะหมุนเวียนน้ำเนี่ยทำให้การสูญเสียน้ำของการทำเกษตรเนี่ยลดน้อยลงซึ่งการทำเกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ยจะสูญเสียน้ำค่อนข้างเยอะมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของการที่เราพัฒนาเป็นงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ แอบถามได้ไหมคะว่าจริงๆตัวโมดูลตัวนี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมได้ไหมคะ
จริงๆตัวนี้เป็นตัวต้นแบบที่เราทดลองขึ้นมานะคะก็เราก็จะมีการใช้ตอนนี้เราใช้ ทรี ดี Printer ในการที่จะผลิตตัวโมดูลนี้ขึ้นมาซึ่งก็ตัวนี้เราก็จะสามารถพัฒนากับตัวพืชที่ต้นใหญ่กว่านี้ก็จะต้องการแขนที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแขนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวรองรับที่ใหญ่ขึ้นซึ่งตอนนี้เรากำลังพัฒนา ดูในเรื่องของการปลูกว่าปลูกแบบไหนที่จะทำให้คุณภาพของพืชเนี่ยผลผลิตเนี่ยดีที่สุดอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการทดลองขั้นต่อไปของเรา
ได้ค่ะแสดงว่าจริงๆใน step ต่อไปตัวก้านต่างๆที่ยื่นออกมาเนี่ยก็จะต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามพื้นที่การใช้งานนั้นๆด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของความยาวกับขนาดนะคะจริงๆก้านเนี่ยจะมีหน้าที่ในการที่จะทำให้น้ำขังอยู่ตรงนี้เราก็น้ำที่เกินเนี่ยมันจะย้อนกลับไปที่ระบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้การสูญเสียน้ำก็จะน้อยก็ถ้าต้นใหญ่ขึ้นก็จะต้องการช่วงที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าเราโฟกัสที่ผักสลัดก่อนเพราะว่าผักสลัดเนี่ยเป็นผักที่เราสามารถกินเป็นมื้ออาหารได้ค่อนข้างง่ายค่ะแล้วก็ราคาค่อนข้างดีซึ่งก็ถ้าเทียบกับว่าเราต้องอยู่บ้านแล้วมีผักสลัดกินเองในบ้านเนี่ยค่ะมันก็น่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ที่เราสามารถจะสร้างอาหารให้ตัวเองได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะก็ต้องบอกว่าทานก็ได้หรือว่าจริงๆถ้าใครที่มีแนวทางหรือว่ามีไอเดียต่างๆเนี่ยที่ขายอะไรแบบนี้มีมีไอเดียอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรือยังบ้างไหมคะ
ก็กำลังพัฒนาอยู่ค่ะถ้าถ้าถ้าตอนนี้นะคะตอนนี้เราเราปลูกได้แล้วแต่เหลือแค่ว่าคุณภาพของพืชหรือว่าปริมาณของดินเนี่ยเราอยากได้สูตรที่ชัดเจนมากขึ้นก็อันนี้ก็ในอนาคตค่ะน่าจะมีการทำต่อยอดไปค่ะแล้วก็น่าจะมีโอกาสในการที่เอาไปใช้ตามบ้านได้จริง
อาจจะต่อยอด ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็อย่างที่เราได้เห็นนะคะตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็มีการปลูกแบบผักจำหน่ายจากแบบคอนโดหรือว่าพื้นที่เล็กๆแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีการปลูกผักเพื่อจำหน่ายเข้ามาแล้วแต่ทีนี้ถ้ามีตัวต้องบอกว่านวัตกรรมแบบนี้เอาไปใช้เนี่ยก็น่าจะช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์เรื่องของพื้นที่ขนาดเล็กก็เป็นการเพิ่มเติมเรื่องของรายได้ได้ด้วยถูกต้องนะคะทีนี้เนี่ยผลงานของเราที่ในอนาคตหรือว่าเร็วนี้เนี่ยที่อยากจะมีการต่อยอดเนี่ยมีไหมคะว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ
จริงๆประเด็นของเราเราก็ยังสนใจในเรื่องของการออกแบบสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการปลูกพืชอยู่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะตรวจสอบสภาพแวดล้อมของอาคารในรูปแบบต่างๆอีกประเด็นหนึ่งที่เราสนใจก็คงเป็นเรื่องของ สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปว่ามันส่งผลกระทบไงหรือว่าเราจะทำหน้าที่ยังไงที่จะช่วยลดผลกระทบนั้นได้บ้างนะคะส่วนเรื่องการทำเกษตรในเมืองเนี่ยเราคิดว่าต่อไปเนี่ยการสร้างอาหารในเมืองน่าจะเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญกันมากขึ้นด้วยค่ะก็คงจะพัฒนาตัวนี้ไปแล้วก็ทดลองใช้จริงจนจนมันสามารถจะนำไปต่อยอดกับที่อื่นได้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าทางแขกผู้มีเกียรติของเราภายในงานเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมชมนะคะสำหรับอีกหนึ่งโซนภายในวชเนี่ยขออนุญาตแนะนำว่าตอนนี้อยู่โซนไหนนะคะ
ก็อยู่ตรงศูนย์เกษตรวิถีเมืองนะคะเดินเข้าไปสุดเลยค่ะตอนนี้ก็จะเห็นตัวอย่างของอาคารเราแล้วก็เราก็จะมีข้อมูลต่างๆที่ให้นะคะก็อันนี้ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายในช่วงนี้ไว้ด้วยไหมคะ
ก็คิดว่าคิดว่าจริงๆในในความสำคัญของงานที่เราทำตัวนี้นะคะเรามองในเรื่องของ ความรู้ดั้งเดิม คือเราก็มองว่าความรู้ดั้งเดิมกับเทคโนโลยีอะค่ะมันน่าจะเข้ามาประสานกัน เพราะว่าบางทีเวลาเรามองแต่เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยบางทีทำให้เราละลืม ความรู้ดั้งเดิมไป ถ้าเราดึงตัวนี้กลับมานะคะนำมาใช้ต่อแล้วก็นำมาเป็นฐานความรู้ในการที่จะพัฒนาความเป็นไทยของเราหรือความรู้ที่เราพัฒนากันมาเนี่ยให้มันต่อยอดขึ้นไปได้ด้วยโดยการเอาความเป็นสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมค่ะ ก็จะเป็นแนวคิดที่ดีมากค่ะ
ใช่ครับมันเป็นเหมือนการปรับตัวถูกต้องไหมคะทุกวันนี้เนี่ยคือเทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกว่าก้าวหน้าไปค่อนข้างแบบไกลมากๆแต่เราก็ไม่ลืมภูมิปัญญาของเรานะคะที่เอามาใช้ร่วมกันเพื่อให้อยู่ได้แบบต้องบอกว่า balance นะคะทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็รวมจนถึงภูมิปัญญาเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทางท่านอาจารย์นะคะที่ให้เกียรติขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมนะคะสำหรับในส่วนของต้องบอกว่าอีกหนึ่งศูนย์ที่เราได้มีการออกแบบนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ